อ๋อ
เอามาถึงสวนเขาแล้วเอาไปกี่ลังยายปุ่นอะ
มดเนี่ย สวนเขาเองไปเก็บมาตะกี้นี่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 
ไปยายปุ่นพร้อม พร้อม
ไป
พาไปไหนได้วันนี้
ไปสวนมะม่วง
อ๋อจะไปเก็บมะม่วง
เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสิ
ไปเก็บมะม่วงสวัสดีค่ะ
มาสวนใครโปรโมทเขาหน่อยสิ
ไปไปสวนมะม่วง
ที่นี่เนินมะปรางบ้านเนินสะอาดนะคะ
เนินสะอาด โนนสะอาด นี่
นี่มะม่วง
มะม่วงกวนเขาก็มีนี่
แบบค่ะ อ้าม
มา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 
ขี่มอไซค์มาก็ได้
ถึงเนาะ
อันนี้เราจะไปที่สวนมะม่วงกันนะคะ
ครับจะไปมะม่วงกัน
เก็บมะม่วง
หนูจะไปไหนคะบอกดิบอกคุณผู้ชมจะไปไหน เร็ว
เดี๋ยวจะไปเก็บมะม่วงกันนะครับวันนี้นะครับ
เราก็ขึ้นรถ โอ้
ไปมันได้ยินไหม
ซิ่งมาก
ได้ยินได้ยินครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าอุโมงค์แล้ว แมงเกิลแมงเกิล
นี้เราก็มาถึงยังสวนแล้วนะครับ สวนมะม่วงเนาะเดี๋ยวจะเตรียมเก็บกันแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการเก็บกันครับว่าเก็บแบบไหนนะครับ
ลูกน้องไป
ส่วนเมนูจะทำอะไรนั้นเดี๋ยวไปคิดว่าอีกทีหนึ่งครับมาลุย
สวน
นะครับ
เขาเขาดึงนี่เขานับเขานับวันที่เราดึงเลยนะวันวันที่เราดึงดอกทำดอกมันอะ
สี่เดือนกว่าถึงจะเก็บเกี่ยวได้
อ๋อ
สมมติว่าเราดึงวันที่หนึ่ง ตุลา จะนับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกา ธันวามกราก็ นี่แหละมกราก็เริ่มจะเก็บสี่เดือนเต็มแต่เนี่ย
อ๋อ
พี่ดาวเอาได้เลยใช่ไหมพี่ดาว
เราต้องดูว่ามันแก่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะประมาณสี่เดือนสิบวัน หรือสิบห้าอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อถ้าสี่เดือนก็จะลูกประมาณนี้ละเตรียมพร้อม
ก็ ก็เหมือนกัน มันมันจะลูกโตเหมือนกันนี่แหละ แต่ทีเนี้ยมันมันมันจะดูว่ามันจะแก่ไหม
เอาเหรออ่ะ
อ๋อ
เอ่อพร้อมแก่ไหม
ห่อเลย
แต่ถ้า อย่างถ้าเขาแบบ แบบพ่อค้าเข้ามาดู เราก็ปล่อยไปเหมือนกัน แต่บางบางทีพ่อค้าเข้ามาเอานี่ประมาณสี่เดือนเขาก็จะให้เก็บ แต่ถ้าเราเอาไปทำทำเองอย่างเงี้ยเราเอาไปขายเองอย่างเงี้ย
ไม้นี่
เราต้องรอประมาณสี่เดือนสิบวันหรือ
อ้าว
อ๋อ
สี่เดือนครึ่ง
แล้วถุงมันทำไม
เนี่ยเราก็ฟัง
อ๋อจะสอยแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะวิธีการสอยอย่างนี้ค่ะ
อ่าก็คือจะสอยทั้งถุงกระดาษเลยจะไม่ได้แกะ
ใช่
แล้วเราจะรู้ไงว่าข้างในมันสุกหรือไม่สุกหรือแก่แล้วอะไรเงี้ย
อ้าว และถุงมันทำไมไม่ครบลูกล่ะ
อ๋อ ก็ตอนที่เราปอก
เราระยะเวลาเรารู้อยู่
อ๋อดูระยะเวลามันได้ใช่ไหมครับ
อ่า แล้วก็เวลาสมมติว่ามัน บางทีมันสุกนะ เราเอาไม้ไปโดนอย่างนี้มันก็ร่วง
แล้วดาวถุงมันทำไมไม่ครบ
อ๋อ
เอาเนี่ยทำน้ำหลำดูกับไหน
อันไหนหน่วยหนึ่งนะ
เนาะอีกไหม
คนนะช้ำนะ
นะครับ จะประมาณนี้ครับตัวนี้ เนาะเราจะเก็บเกี่ยวออกมา
ถุงนี่ลังหนึ่งจะมีสองพันสองพันใบ มันตก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สองพันใบนะคะ
เฉลี่ยใบละ
ก็ตก ใบละบาทกว่าเนาะ
ครับ
อ่า
อันนี้ใช้ทีเดียวหรือว่าได้แค่แค่ทีเดียวหรือว่าเราเก็บได้อีก
ไม่ไม่ ใช้ไปสามสี่ครั้งห้าครั้งจนกว่า
อ๋อ
ถุงมันจะชำรุดหรือฉีกขาด
ถุงมันจะขาด
เออ
ทีนี้เก็บเกี่ยวไปเสร็จแล้วปอกอะไรเสร็จตากแดดสักสองแดด เราก็ไปจ้างเขาพับร้อยละสิบห้าบาทอีกนะ
อ้าวไปไหนอีกถุงอ่ะ ใส่ไปเลย
อ๋อ
นี่นะ
มันห่างกัน
กว่าจะได้นะเนี่ย
จ้ากว่าจะได้
เราต้นทุนก็ถูกแล้วนะ
แล้ว
จ้า ระวังโดนยางนะคะลูกสาว
อ่าให้มันไล่ราคาดีๆหน่อยนะ
ครับ
กว่าจะได้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เราจะเริ่มห่อตอนประมาณสักกี่เดือนนะครับเวลา
เอประมาณสองเดือน
สองเดือน
อ่าสองเดือน
อ๋อ สองเดือนแล้วก็ต่ออีกสี่หรือว่านับรวมสองเดือนนี้ด้วย
อ่าตั้งแต่
รวมด้วย
อ่ารวมด้วย
ที่เราเริ่มเริ่มดอกเลยอะเริ่มเริ่มจากเราดึงก็นับไปประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะ
อ๋อ
เออเนี่ย
อ่าอ่า
ก็ดึง
อ่าแล้วแล้วอย่างที่ไม่ได้ห่อครับ ก็คือเราคัดไว้แล้วหรือว่า
อย่างที่ไม่ได้ห่อมันก็มีแม่ค้ามาเก็บอันที่ยังไม่
ยังค่ะมันมันยังไม่มีเวลา อ่า
อ๋อ
ได้ห่อนี่รุ่นนี้เนี่ยจะเนี่ยที่จะห่อรุ่นนี้
เดี๋ยวเราจะกลับมาห่อค่ะ
อ๋อให้กลับมาห่ออีกรอบนึงอ๋อ
ห่อ ใช่
ก็คือเราจะเก็บเฉพาะที่เราห่อไว้ก่อนเหมือนได้เวลาปุ๊บเราก็จะตัด
ใช่ใช่ ค่ะ
ขายกันนะครับ
อ่า
นี่
โอ้ยาว
ใส่ถุงเลย
โอ้ยแม่มันก็ตัดแล้ว
ทำใส่ถุงเลย แต่มัน
อยากดูสีทองไหม
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูสีทองเมื่อกี้พันธุ์อะไรนะครับ
อันนี้พันดอกไม้เบอร์สี่
เบอร์สี่
อ่า ดอกไม้เบอร์สี่นะครับพันธุ์ดอกไม้เบอร์สี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสีทองกันนะครับ
แต่สีทองนี่
ไม่ใช่ธรรมดา
ฮะ
มือไม้
ป้าทำอะไร
เอาหมดแดง
เนี่ยเนี่ยขายรุ่นนี้หมด เดี๋ยวจะไปกินนะ ไปกินที่เขาคอ
ไข่มดแดง
ที่ตามไปกิน
บ่ได้เอาอุปกรณ์มา มาหาเอากับจ้างนี่
มาหาต่างหน้า
ดูแล้ว ดื้อ อืม
อืม อืม ที่ไร่
พอละพอเบาๆลูกบอ
โอ้นี่คือจะเอามดแดง
กำลังหาอุปกรณ์ก่อน
โอ้วุ่นวายมัน
กินมดแดงเนินสะอาดที่ดู
ดีนะยังยังล้านซ้ายดูอีตาย
ดู อกอกอก
ดูคนเก็บมะม่วงก็สวยแล้วนะ
มันทำไมเข้ารูไม่ได้อะ
โอ้ก็คือมันที่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
น้องต้องถ่ายแบบพืชเต็มรถอย่างเงี้ยอลังอลัง
ถ้าถ้าเราพูดถึงว่าม่วงเราต้องเก็บเบาๆเก็บเก็บเก็บไอ เก็บแรงไม่ได้มันจะทำ
มันจะช้ำ
ใช่เมื่อกี้หนูว่าทำหล่นไปสองลูกมั้ง
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้เย่เข้าไปไง
มันมีท่าหนึ่งที่ย้ายเอา หนูว่าเอามัดมาตรง ตัวมันเราจะใช้ตรงนี้แย่ไง
หลุดลงมาอีก
มดแดงด้วยทาต้นไม้หน่อย
แป้งเขาก็ห่วงนะเอามาเนี่ย
แป้งเขาก็หวงเหรอ
อยู่ท่าตาลครับ
เพลงนะวะ
อ่าใช่
แป้งนี่อย่างก็ได้
แฟงหวานฮ่องกง
แป้งมัน
โอ้ทำไมไม่เอาแป้งมันธรรมดา
ไปเอาไหนลูก
โอ้เอาแป้งมันฮ่องกงมาเลยตี้เอ๋มดนี่ไฮโซมดฮ่องกง
พักอยู่ในเมืองครับ ใช่
น้องน่ะระวังจะหนูถอยเร็ว
หาทางก่อนหาทางก่อน
เที่ยวเที่ยวครับ
อ๋อรังต้องเป็นรังสีเขียวอยู่
อึ๊บ อึ๊บ
เดี๋ยวเขาเอากิ่งไม้ลงก่อน
เดี๋ยวเรามาดูครับญี่ปุ่นจะได้ไม่ได้นะครับอาจจะมีใส่หัวกันบ้างนะครับรอบนี้
เฮ้ย
นะ เอากระถางเข้าในในเข้าไปในนะ
ก็จะเอาเข้าในแต่เวลาเอาออกมันจะยากไง
อึ๊บ
ไป
เออเออนะเอาเข้าไปตรงนั้นแหละ
เอา
เอ้ามาลุ้นกันพี่น้อง ว่าจะมาทางเขาหรือโอ้
ครับ
พุดแล้วโอ้ย
วิธีดูรังดูยังไงป้า ว่ามันใช้ได้
ตอนนี้ไม่ดูแล้ว
มันจะ
ต้องมีเคี้ยวขาว
มันจะมีเตี้ยขาวๆหุ้มมัน
มีเชือกขาวๆหุ้ม
แต่ยังไม่มีเลยเนี่ย
อันนี้ไม่มี
ก็อย่าล่องบดเอ้า
แล้วก็เขียวๆใช่ไหม อันนี้รังล้างมันนะคะ
มันไม่ลงอ่ะ
นี่ เนี่ยรังอย่างเงี้ยแห้งๆคือรังล้าง
ไป
ใครบอกใครก็ตั้งอู้
ขาดมาแล้ว
พูดมาแล้วนะ
ปึ๊บ
ระวังเดินหนามนะระวังล่าง
เออ
game over
จบป้ากลับบ้าน
กลับบ้าน
ไม่ครับ
สิบแล้วเนี่ย ฮะ
อืมแพงอยู่เพราะว่ามันใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม
โอ้ ย ใหญ่มากใหญ่กว่าแก้วกาแฟเซเว่นอีก
เอาทุ่งบ่
โอ้
อันนี้พันสีทองหรือว่าพัน
อันนี้
เบอร์สี่
ไอ้
เบอร์สี่นะครับ
เบอร์สีทองมันไม่ได้เก็บบอกแต่มัน
เบอร์สี่เขาเรียกเป็นเบอร์
ดูลูกจะเท่าหน้าแล้ว
ถ้าเบอร์อะไรใหญ่สุดคะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมโอ
อ๋อเบอร์สี่ใหญ่สุด
อ่ะแล้วจะดูจะดูที่ทองบ่แต่มันอยู่สูงอ่ะ
้
อ๋ออยู่สูง เออแก้วขมิ้น
มีแก้วขมิ้นมะม่วง
ไปดูแก้วขมิ้นไหมเอาแก่แล้วอร่อย
มะม่วงที่เหลืองๆอ่ะเอาไว้กินกับพริกเกลือแก้วขมิ้น
อ๋อ
กินกับพริกเกลือก็อร่อยเลยนะ
อันนี้เกือบโลนะครับ ลูกมันก็
ลูกละโลก็มีอ่ะ
เป้งเลยอ่ะ
บักเอฟเลย
วันหน้าก็จะปลูกใหม่สวนยายปุ่นเองนะเนี่ยมาเก็บป้าลูกน้องมาเก็บสวน
ขี้จุเขาแหมะเออ
ขี่จุนี่
อ่าเดี๋ยวเจ้าของสวนทางนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้เอา
เจ้าของสวนเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
ค่ะเจ้าของสวน
จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจ
นะคะ
อ่า
ติดต่อนะครับ
ไปก่อนค่ะ
มะม่วงเกรดส่งออกค่ะ
นะอยู่แถวใช่เขตส่งออก
อำเภอวังทองค่ะ
อ่าอำเภอวังทอง
วังทองค่ะ
อ๋อคือวังทองจะจะ
เลี้ยงหลาน
จ้ะ
ดังจะ
อ่าดัง
อ๋อ
เนื้อมะปรางก็ดังดังดังเนื้อมะปรางเหมือนกัน
อยู่กับลูกสาวเลยลูกชายหลาน
นี่นะครับลูกเบลอเลย
แต่มะม่วงกินอร่อยอยู่บ้านเนินสะอาด
อร่อย
ทางเขตนี้
อืม
อร่อยมาก
อร่อย
ไม่เชื่อก็เอาจริงๆนะ
เอาจริง
มะม่วงสุกกินไม่เหมือนกัน
ทางโน้นมันจืด
ไม่เหมือนกัน
กินไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ดินมันไม่
นะ
อ่า
เหมือนกัน
ดินไม่เหมือนกัน
กินกินเหมือนมะม่วงแก้ว
อ้าวคุณ คุณไม่เชื่อคุณลองไปซื้อที่เนินมะปรางดูนะ
กินแต่อันเนี้ยอันนี้มันจะละลายในปากกินเหมือนอกล่อง แต่บางบาง
เหมือนซื้อมาอยู่เม็ดแตงโม
บางต้นจะเด้ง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 เหมือนมะม่วงแก้ว
มันต้องได้โลแล้วมั้งดู
เออน่าจะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ก็
เกือบโล
เนื้อมันอะเหมือน
เกือบอะ
เราต้องไปชั่งกิโลแล้วอย่าเพิ่งให้มันหล่นนะเนี่ย
อะไรนะ ปลาสามฤดูอะไปดูแก้วขมิ้น
ไปดูแก้วขมิ้นแล้วก็
แก้วขมิ้น
ค่ะ
ดูสีทอง
อ่า
คงนี่มันเก่าฤดูกาล
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ
โอ้ยดูลูกให้ไปนะไอ้
ไปดูมะม่วงดิบอันเนี้ย
ดูลูก สี
แก้วขมิ้น
ทองสีทอง
อันนี้สีทองเป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงของที่นี่เนาะ เป็นมะม่วงเกรดส่งออก
นี่แหละแก้ว
นี่
ไปแปลกๆนี่นี่
ขมิ้นนะ
อ๋อนี่แก้วขมิ้น
แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเจอก่อน
แก้วขมิ้น อย่างนี้นะคะ แก้วขมิ้น
อันนี้กินดิบหรือกินสุกครับ
กินกินดิบก็ได้สุกก็ได้แต่มันยังไม่แก่
ดิบก็ได้สุกก็ได้ เรื่อง
มันยังอ่อนอยู่
ทำไมเขาถึงเรียกว่าแก้วขมิ้นนะคะ
มันมันมันเนื้อมันเหลือง
อ๋อ เนื้อมันเหลืองเหมือนขมิ้น
แต่มันไม่แก่ก็ไม่เหลืองหรอกแต่มันเปรี้ยว
แต่มัน ไม่แก่ลูกใหญ่
เปรี้ยว
อืมมันเปรี้ยว
เขาเก็บไปหมดแล้วไงเขาของกัน
อ่า นี่เก็บไปหมดแล้ว อันนี้จะเป็นสวนอะไรนะพี่ก้อง สีทอง
สีทองนะครับ
จะเป็นที่ขึ้นชื่อของเขาที่เนี่ยนะ
ใช่ใช่แล้วมาดูกัน นะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าสนใจมะม่วงปุ๊บช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังออกผลพอดีนะครับ ถ้าหมดหน้าปุ๊บก็ต้องรออีกสักพักระยะใหญ่ๆครับนี่มาดูนะครับอันนี้สีทองนะครับ อันนี้จะเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ จะเหลือประมาณนี้คือเขาเหลือมาให้ดูนะครับนี่
อ่าเหลือไว้ให้ดูนี่
นี่นี่เหลือมาให้ดูนะครับ
มันเหลืองคาต้นเลยค่ะ
นี่
นี่นี่ค่ะ มาตรงนี้เลย
โอ
สวยงามค้รับ
สีทองจริงสมชื่อ
ตรงนี้ค่ะ
จริงๆสมชื่อ
อ่า
แกจัดเลยเห็นไหมนะ
อันนี้รสชาติจะเป็นไงครับ
มาทางนี้ค่ะ ก็หวาน
หวานเนาะหวานอร่อย
อร่อยเหมือนกัน
นี่นะครับ นี่ทางนี้ นี่ลูกใหญ่ อันนี้คือสุกสุกแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ยังยังใช่ไหม
นี่
ยัง
สีเหลืองๆมาเหมือนกับสุกแล้วเห็นไหมครับ
ต้องเอาไปบ่ม
นี่แหละครั้งแรกพี่ไม่ไม่รู้ที่โดดลงไปเลย บอกม่วงสุกเขาร้องบอกมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ ครั้งแรกของเรา เราไม่เคยเจอ
ถ้าเราไม่เคยเจอเราจะคิดว่าเป็นมะม่วงสุกนะครับ
อ่าใช่
อันนี้มันปีปีหนึ่งมันออกผลผลิตให้เรากี่รอบอะคะ
สองโลกัน ปีนี้
ฮะ
ถ้าทุกปีมันก็ออกสองรอบสามรอบนะ
ผมรอบเนาะ
สองรอบสามรอบแล้วแต่ค่ะ
แต่ปีนี้มันได้รอบเดียวรอบที่สองนี่ไม่เหนื่อยไหม
อืมปีนี้แย่มากเลย
ปีนี้ไม่ได้
รอบแรกจะช่วงเดือนเดือนไหนครับ รอบแรก
รอบแรกถ้าเขาบางคนเขาจะดึงสิงหา
สิงหา
อ๋อสิง
สิงหา
กันยาเราแล้วแต่เรา
หา
กันยาตุลาพฤศจิกาเก็บเกี่ยว
เล็งระยะ ของเรา
แล้วแต่ว่า
ช่อช่อมันติดตรง
สี่เดือนเก็บค่ะ
อ๋อสี่เดือนเก็บ
ดึงอะไรดึงอะไร
ดึง
ดึงดึงดอกดึง
นี่เราก็ห่ออย่างนี้
ดึงดึงดอก
ดึงดอกแสดงว่าต้องมีวิธีการให้มันออกดอกด้วยใช่ไหม
มีวิธีการมีวิธี
ใช่
ต้องมีเทคนิค
การ
ค่ะ
อีก
ต้องมีเทคนิค
แตกยอดเทสลาดเราก็ต้องลอกสาร
ไม่ได้กินได้ง่ายๆนะ
ครับ
ตัดแต่งกิ่งกันนะ
ถ้าเราปลูกเองก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะแต่
อืม
เมื่อวานยังไม่ได้มาเก็บอีได้อยู่จากครึ่งหลังอ่ะ เพราะว่ามัน
เอาโถ โถให้เขาได้ไหมเรา
อันนี้ราคามันจะแพงกว่าน้ำดอกไม้ปกติไหมคะ
โทรเข้าไปเอา
แพงกว่า
แพงกว่า
แพงกว่าค่ะ
แพงกว่า
แพงกว่าเยอะไหมคะ
โทรด้วยนะคะ
ไม่ไม่ถูกเอาไว้นี่แหละ
ก็ตอนนี้มัน
เอาไว้ให้เอ็มมันถ้ามันเอา
ตอนนี้มันก็แพงกว่ากันห้าบาทหกบาทเนี่ย
ห้าบาทโลโลห้าบาทหกบาท
อ๋อก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่ามัน
ห้าหกบาท ถ้าต้นปีเขาแพง
ถ้าต้นปีนี่แพงมาก
อืม
อ๋อ
แต่คนกินนะได้กิโลละแปดสิบเหมือนเดิมนะ
อ่าใช่
แล้วแล้วรสชาตินี่คือมันน้ำดอกไม้กับสีทองนี่อันไหนอร่อยกว่ากันคะเนี่ย
ก็เบอร์สี่เบอร์สี่เนี่ยถ้าถ้าชอบมาเบอร์สี่
อันมันคนละแต่อัน เบอร์สีที่เราไปดูมันจะ
อันนี้เอาไปชิมกัน
หวานเจี๊ยบเลยนะนะ
อ๋อครับ
อันอันนี้สีทอง
อันนี้มันจะอม
อันนี้สุกนะ
อย่าเพิ่งกินนะ
อมเปรี้ยวนิดหน่อยแต่อร่อย
อ๋อต้องไป
แต่ต่างชาติเขาชอบ
เอาไว้
อ๋อ
รสชาตินี้แหละเขาไม่ชอบ
อ่า
อ๋
หวานจัดต่างชาติ
อย่างก้า
อ
ใช่
เรากินส้มอ่ะส้มอะไรบางมดเหรอ
ก็เขาอ่าใช
เขาเก็บ
เออ
่
ประมาณ
อืม
ประมาณแปด แปดสิบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือชาวต่างชาติเขาจะกินแบบนั้นไง
อืม
พอต่างชาติเขาจะกินสีทองเขาจะ
คือเขาจะอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อ
ไม่กินหวานเจี๊ยบเหมือนคนไทยคนไทยจะชอบหวานเจี๊ยบ
อ่า แต่คนไทยนี่เจี๊ยบ
คนไทยจะชอบเบอร์สี่
อ๋อ
โอเคนี่ครับ
แต่เบอร์สี่อร่อยนะใช่
สีทอง อันนี้ทิ้งไว้อีกวันสองวันเนาะ
ใช่
เออวันหนึ่งวันหนึ่งสองวันก็ได้
นี่เดี๋ยวเราจะไปชิมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทัน
เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันนะครับสำหรับลูกนี้สีทอง
เอาความ ความแตกต่างว่า
เออให้ไปชิมรสชาติความแตกต่างสองสายพันธุ์
อ่าว่าอันไหน
อ๋ออันนี้ขมิ้น
ผ่าผ่าข้างในเนื้อก็จะเป็นสีเหลืองเลย
อันนี้ขมิ้นใช่ไหมคะ
นี่เพชรบ้านลาด
อะไรนะเพชรบ้านลาด
เพชรบ้านลาด
รสชาติ มัน
มะม่วงมัน
มะม่วงมัน
อมหวานอมหวานกว่าแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นจะอมเปรี้ยวกว่า
อ๋อ
อันนี้อร่อยกินกับพริกเกลือ
อ๋อถ้ากินดิบๆนะ
ใช่
อ๋อ
เป็นมะม่วงกินดิบ
มันเป็นมะม่วงกินดิบ
กินดิบสองทั้งสองสายพันธุ์เลยมะม่วงกินดิบ
อ๋อ
กับอะไรนะขมิ้น
อันนั้นแก้วขมิ้นอันนี้เพชรบ้านลาด
แกขมิ้น
อ๋อเป็นมะม่วงกินดิบเน้นกินดิบเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
กินจิ้มน้ำปลากะปิอะไรนะน้ำปลาหวานนั่นน่ะ
เนี่ยอันนี้มันมะม่วงมันไม่เปรี้ยว
อันนี้พอผ่ามาเนื้อข้างในจะเหลืองเลยเหลืองเป็นขมิ้นเลย เดี๋ยวจะเด็ดให้
อ่า
ที่เด็ด
โอ้โหเขาปีนไปแล้ว
ห่อเองนะเนี่ย ไม่ได้จ้างใครห่อเองมะม่วงอ่ะ
นี่เพชรบ้านลาดนะครับ
เดี๋ยวไปกินดูก็จะรู้รสชาติ
อืมดกเอาน้อง
โลละสิบห้าบาทเองพอถูกลูกเล็กๆขนาด
ได้เป็นลังซ่องลังที่ตะข้อกับไปลูกยัง
อืม
ถ้าสุกมากๆเนี่ยเห็นไหมสีจะสีเขียวแก่
มันจะออกเหลือง
แล้วก็นวลนวลแล้วก็จะตกกะเยอะๆจัดแก่จัด อรังการอรังการ
บาลาดสองต้น
กินเพื่อ ระบบขับถ่ายที่ดี
อย่าใส่ก็เสียพ่อดิ
นี่ไงหมดอันนี้ของเรา
ระวังยางตกใจนะ
อ๋อแต่แค่ลุง
โอ้มันหลายรุ่น
อ้าวสัมภาษณ์อีถามยังเข้ากระถาม
นี่เบอร์สี่
เบอร์สี่เหมือนกันนะครับ
อันนี้เบอร์สี่ อันนี้วิธีการห่อ
อ๋อถ้าห่อ
อันนี้ผู้ช่วยหมู่สิบหมู่สองค่ะ
<laughs> จะห่อลูกประมาณไหนครับไอ้
ประมาณนี้
อ๋อจะประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ไอ้ออกมาคู่อย่างนี้ก็ต้องห่อสองลูกหรือว่าต้อง
ต้องต้องเอาเอาเอาทางนี้เข้า
อ๋อไซส์นี้ห่อ
อ๋อครับอ่านี่ครับ
ทางทาง ทางนี้เข้าในมันจะเข้าไปลึก
อ๋อ
แล้วไอ้ส่วนนี้มันจะเลยขึ้นมาบนมันจะพับง่าย
อ๋อ ครับโอเค เดี๋ยวดูวิธีการห่อนะครับนี่
มันจะเลยขึ้นไปข้างบนเนี่ยไอ้ไอ้
อ๋อ
ตัวนี้มันจะมาติดตัวนี้
อ๋อมันมาก้านเดียวกันเนาะ
มัน มันทุบมือเอี้ยมนะจะบอบันไดไปบ่ขึ้นได้ไปเนาะ
นะ และอีกลูกนึงก็ใส่เหมือนกันนะครับ
ความความ
อ๋อ
ถุงจุนฟงมีเทคนิคการห่อถ้าลูกติดกัน
<laughs> อ่านี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
อันนี้มาตรงไหนดูผ้าก่อนยาง เออเขาต้องพักให้ยางมันออกให้มันหมด
อ๋อยังยังแกะไม่ได้ใช่ไหม
อืม
พักให้ยางมันออกก่อน
ปกติเขาจะแกะพักไว้แล้วมันก็จะมีการบ่มอีกครั้งหนึ่ง แก๊สบ่มมันจะสุกทั่วลูกไม่งั้นจะเขียวกระด่างกระดำ บางที่ก็เขียวบางที่ก็สุกแล้วก็พอสุกมาก็จะเป็นจ้ำเป็นจ้ำใช่ไหมคะ
ลูกเลอร์เลยนะครับ
เชเจ้า
โอ้โหยังใหญ่อะ
เอาผ้ามีอันเดียวเหรอ
ใหญ่มาก
ที่สองอันอยู่ในในถังนั้นเลย
ใหญ่มากอะ
แล้วค่ะ อันเนี้ยถ้าแก่ก็จะตกกะเหมือนกับผลไม้อย่างอื่นเลย เนี่ย ที่เขาสอนให้ดูอะ จะตกกะ นี่คือความแก่จัดกินแล้วจะหวาน ฉ่ำ
เจ๊แป้ง
อุ้ยทำไมใบมันไม่หงิกนะขนาดมีเพี้ยแป้งเนาะ
เพี้ยมัน
งามมากเลย พี่ก้องคะ
งู กิโล
โลนึงอะ
กิโลหนึ่ง
โลนึง
ลูกละโล ลูกละโลนะครับ น้ำดอกไม้เบอร์สี่ครับ
อ๋อ
เอามาถึงสวนเขาแล้วเอาไปกี่ลังญี่ปุ่นอะ
มดเนี่ย
หมดเนี่ย
สวนเขาเองไปเก็บมาตะกี้นี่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 
ขายอุ้ยขายหน้าปากซอยไอ้ปูดเอ้ยมีแรง
ใครอยากเลยพี่น้อง
รถเยอะจะตายนะ
มาดูมะม่วงนี่
ลูกหนึ่งก็โลหนึ่งเลยนั่นน่ะเนาะ
เออดูมะม่วงญี่ปุ่นนี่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 อู้
เท่าหน้าญี่ปุ่นเลยอะ
แขนยังบดเต้าก็นะ บอกโอ้บอก
เออเอา
อ่านว่าไง ที่เน็ตผมอะไปโรงเรียนทุกวันอะไร
เอามาแม่ไอ้ดอยแกเต้หนู ดูนะ
ไซส์จัมโบ้เลยนะเนี่ย เบอร์สี่ทั้งนั้นเลยปะ
อืมใช่เบอร์สี่
เรา
เบอร์สี่มันรสจัด
เราก็มีมีเล็กมั่งเนี่ย เพราะว่ามันมันมันเรายกลังไง
ลูกใหญ่เกิน
เนี่ยสุกมาแล้วเนี่ย
เรายกลังไง
ถ้าสุกเขาก็ไม่บ่ม ถ้าสุกแล้วอะเขาก็ไม่บ่ม
แบ่งคนละครึ่งครับ
ลูกเละๆอ่ะ
จัดจำหน่ายนะครับ จะตกรางละ ยี่สิบห้า กิโลนะครับนี่
ยี่ห้าถึงสามสิบ
อ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลได้นะครับ แล้วแต่เกรดและแต่ไซส์นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เริ่มนะครับ แบ่งจัดจำหน่ายนะครับชั่งกิโลขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สามารถกดมาสอบถามกิ้งก้างสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ ว่าไงป้า
ก้านโดนลูกลูกโดนก้านเลยนะเนี่ย
เนาะ คลิปนี้ก็มีแต่อีละเด้อ
มีแต่ข้างบนทั้งนั้นเลยไม่มีตะกร้าไหนอยู่ล่างเลย
รู้มะม่วงอย่างตอนนี้ใครติดใจก็สั่งเลยนะวู้อย่างหวานอย่าง
ไม่มีตะกร้าไหนอยู่ล่างเลยแต่ตะกร้าบน
เราเอาไว้ไป
เนาะ
ลูกเบ้อเร่อเลยอะ
ลูกเลิศตะแคนต่อแคนมัน
สดสด
เออ
จากสวน
นี่ก็ขอจบประกันเด้ออย่าปุ่นขอปักตัวติดเถิดสักน้อย
น้องเลย
การมะม่วงหวานเขาสวัสดีค่ะบ๊ายบ
น้องเรา
สวัสดีครับ
าย
บ๊ายบาย
เอ้ยข้างข้าวกินกล้วยรับน้องไปด้วยพี่จะช่วยโยนยาว แล้วนะโยกเยก